2หน้าจอในเครื่องเดียวหรือว่าเรามี2เครื่อง ถ้า2เครื่องก็ยังชั่วนะครับ แต่ถ้ามีเครื่องเดียวเล่น2จอ <coughs> อ๋อเบบี้บู <laughs> เกอร์จะมาเยาะเย้ยเพื่อน <laughs> อุ๊ย นี่อย่างน้องคนเนี้ยน้องเขาระวังตัวนะครับ อย่างน้องเขานั่งเก็บของอยู่อะน้องเขาจะตั้งไอวอลบังไว้ นี่ ต้องเล่นแบบเนียนๆครับ ต้องเล่นแบบระมัดระวังอะ ตั้งไอวอลเก็บของ พี่ขี้ริวไม่มาเลย อ๋อ ขี้ริวหายไปไหนไม่รู้ ไม่เจอเลย น้องเข้ามาตอนต้นนะ เมื่อกี้ขี้ริวยังเล่นอยู่เลย พอน้องเขาหลุดไอ้ตรงที่1-1อ่ะ ก็หายไปเลยนะครับ นารูโตะโดไม่ขึ้นเหรอ เอ้า ไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยว พี่แช่ใครไม่ได้ด้วยสิ อ๋อ โด เอ๊ะ ทำไมมันหลังๆนี่มันเป็นบ่อยนะ พี่เห็นละ วงสะท้อน อ่ะ เข้ามาละ แต่ไม่ขึ้น เดี๋ยว พี่เอาเมาส์ออกไม่ได้ด้วยอ่ะ แช่ใครได้บ้างเนี่ย พี่จะได้ออกไปรีเซ็ตโปรแกรม ไม่ใช่ไฟดับ โปรแกรมหลังๆมามันชอบมีปัญหา ต้องไปรีเซ็ตเปิดใหม่อ่ะ มันถึงจะมา พี่เปิดไว้ตั้งแต่ต้น stream นะ มันชอบเป็นตอนกลางๆ stream ตอนแรกน้องเขาโดมามันขึ้นนะครับ แต่สักแป๊บอ่ะ มันชอบรวนอ่ะ อ๋อ ปิดจอเหรอ อ๋อ ได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ปิดจอก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ไปรีเซ็ตก่อน น้องๆจะได้ไม่เห็นนะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ ไม่ได้ด้วยสิ ปิดไม่ได้ พี่ต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ต้องตัดคลิปให้คนได้ที่1น่ะ เดี๋ยวจบตา เดี๋ยว พี่ดูก่อนว่าใคร6คิว พี่จะได้แช่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ยังไม่มี6คิวเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ออกไปรีเซ็ตให้ ท็อปนารูโตะ ถ้าพี่ reset โปรแกรมปุ๊บมันจะขึ้นนะครับ เหมือนเมื่อวานอะ เหมือนโปร ช่วงนี้หลังๆไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เว็บไซต์ที่ให้บริการอะ เว็บมันหน่วงหน่วงยังไงก็ไม่รู้นะ เซิร์ฟเวอร์เขาหน่วงหน่วงอะ เวลาเปิดหน้าเว็บก็รอนานหมุนนานเลย หรือว่ามีคนใช้เยอะก็ไม่รู้นะ ส่วนใหญ่สตรีมเมอร์เขาจะใช้โปรแกรมนี้กันนะครับ เพราะว่ามันหักเปอร์เซ็นต์น้อย มันหักแค่ 15% นะ แต่อันอื่นเขาหัก 25 เวลาน้อง donate มาไม่ใช่ว่าได้เต็มนะครับ โดนหัก 15% โดนหัก 15% เดี๋ยวพี่ไป reset ให้นะครับ ทับนารุโตะ เดี๋ยวจบตานี้ก่อน เดี๋ยวดูมีคนนั่นไหม คิวยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีเยอะคนเดียวคือแซดบอยนะครับแซดบอย S2 ตอนนี้น้องนนท์ได้สไนคู่ละระวังตัวเลย <laughs> น้องเขาสับยับเลยอ่ะ คำพวกนี้พี่ไม่ได้พิมพ์ พี่ไม่ได้ใส่ลงไปเกอร์กับน้องนายอ่ะคำพวกนี้มันไม่ได้หยาบมากนะครับผม มันไม่ได้หยาบมาก แต่คำที่มันออกแนวด่ากันอ่ะ พี่จะพิมพ์ไว้นะครับ คำนี้ไม่ถึงกับแนวด่านะ เนี่ยเห็นไหมน้องนนท์ สับไปละ2ราย เอ้า4คิวหายไปไหนเมื่อกี้ พิมพ์คำด่าอย่างนั้นมันก็ไม่แบน แต่คำที่มันเป็นภาษาไทยอ่ะมันไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันไม่ขึ้นจอมันไม่ขึ้นตรงแชทอยู่แล้ว แต่คำที่มันเป็น ภาษาไทย YouTube เขาบล็อกให้อยู่แล้วนะครับ เขาบล็อกให้อยู่แล้ว แต่เขาไม่แบนนะเขาแค่บล็อกไม่ให้มันขึ้นเฉยๆครับ แต่ YouTube จะฉลาดกว่านะครับ เพราะว่า YouTube อ่ะ เราพิมพ์ติดกันได้นะ แต่ถ้ามีคำที่พี่ใส่แบ็คลิสต์ไว้นะครับ คำนั้นมันจะมืดไปนะครับ ไม่เห็น มันจะไม่โชว์ เราเรียกใส่ลงไปในแบ็คลิสต์อ่ะ คำที่เราไม่อยากให้ขึ้นตรงช่องแชทอ่ะ ใส่ได้นะครับ อ๋อ มังกรง่วนจัง อ๋อ พี่ครับเมื่อวานวันเกิดผมอวยพรหน่อย อ๋อ Happy Birthday ครับ ทีละใน Happy Birthday ขอให้สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆนะครับ ได้ค่าขนมเพิ่มครับ นี่ <laughs> ได้ค่าขนมเพิ่ม Happy Phone สวัสดีครับ <laughs> อยู่ดีๆก็อยากโดนแบนกันทำไมไม่รู้ สารวัตรใช้คำไม่สุภาพ <laughs> มันแบน5 นาทีนะ แต่บอทอ่ะ บอทมันจะแบนถาวรไม่ได้ นั่นน้องในก็โดนแบนกัน <laughs> บอทมันแบนนะครับ คำที่พี่พิมพ์ไว้อะคำที่ออกแนวด่ากันอะพี่จะให้มันแบน5 นาที อ้าวล้มเฉยดาวไปแล้ว ตัวตึงยังอยู่นะครับ ตัวตึงๆนั่นเลย อ้าว ฟีโน่จัดไปอีกหนึ่งครับ ฟีโน่มี4ละ อีก2คิว ฟีโน่ก็จะได้เพชรแน่นอน เอ้า โดนแบนกันหมด <laughs> มันแบนเองนะ พี่ตั้ง แต่ไม่ได้แบนถาวรนะ แบนแค่3 นาทีนะครับ โอ้ ไม่ใช่3สิ 5 นาที 6 5 30 300 วิ เท่ากับ5 นาที อ๋อ King Engine รับพาเข้าเหรอ King Engine ก็ตั้งอันนี้เลยสิ ถ้า King Engine กดไว้ทันนะ ก็ทั้งตี้แล้วครับ เข้าไม่ทันอ่ะ ถ้าใครไว้ใจ King Engine ก็ สามารถไป อยู่ในตี้ King Engine ได้ Shadow พี่สร้างอีกไหมครับเหลืออีก1ห้องนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะมี2ห้องนะครับ เดี๋ยวต้องดูอโลกห้องถัดไปก่อนนะครับผม ว่าจะมีคนได้ 11 คิวหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะมีอโลกห้อง 8 นะครับ น้องๆที่มาเล่นบ่อยจะรู้นะครับอโลกห้อง 8 ใครคิวเยอะสุดรับไปเลยนะครับผม แพ็ครายสัปดาห์ โอ้ใกล้เข้ามาทุกทีละ อุ้ย VS โอ้โห เหน็บกันใหญ่เลย อ้าววิกเตอร์มาแล้ว น้องนนท์รอส่องเนี่ย เอ้า อ๋อ พี่ว่า นึกว่า อ้าว เรียบร้อย น้องนนท์จัดไปละ4มีคนเห็นน้องนนท์แล้วนะครับ มังกรดำ อ๋อ ระเบิดสูตร เรียบร้อย เอ๊ะ ถึงหรือเปล่า อ้าว เรียบร้อย เบบี้แท็บ ตอนนี้เหลือ3แล้วครับ น้องนนท์น่าจะได้เปรียบหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ได้เปรียบอยู่ที่สูงนะครับ เบบี้บูกำลังเข้า อ๋อ ไม่ใช่เบบี้บู เบบี้แท็บ แฮปปี้รหัส free fire ผมรับเข้า อ๋อ แฮปปี้โฟน ชาโดว์สร้างอีกไหมครับ สร้างครับผม สร้างครับ สร้างครับ จิงเอนจิน ใครให้พาเข้าเข้าเลยเลขทีม นี่ สับใหญ่เลยนะครับ เบบี้แท็บ มังกรดำ ดื่มน้ำแป๊บ โอ้ ดื่มน้ำแป๊บยังได้เปรียบอยู่ อยู่ข้างบนด้วย นี่ ดื่มน้ำแป๊บล้อเลย ต้องดู โอ้โห มือระเบิด โอ้โห สเต็ปน้องเขานั่นนะ มีสเต็ปโดดลงมาแล้วไม่นั่นด้วย ไม่สตัน อุ๊ย เอาทันหรือเปล่า อ้าวเรียบร้อยพี่ว่าละออกมาโดนสองแน่เลย กลายเป็นดื่มน้ำแป๊บนะครับ อ๋อทีมเต็มแล้วเหรอ King Engine พี่ครับสร้างห้องแจกเพชรตอนนี้แจกอยู่ครับผมมาเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีใครได้บ้างครับ ดื่มน้ำแป๊บนะครับ5คิวนี้ได้นะครับเกิน3นะครับ มังกรดำ2 Baby Tap 2 โมซาฟิโน่4 กังฟู2 Y 3ปลื้มนะครับ3เจอ1ครับสมาย1เพื่อน OJ 1ครับ แซดบอย4ท่านสายฟ้า2 GK Sniper 1 เดจาวู1ครับบาวัน FS 2 ไลออด3 OJ 1 Galaxy 4นะครับ ดิว1โซนิก2แล้วก็ลัฟฟี่1นะครับ โอเคสรุปดื่มน้ำแป๊บนะครับรับเพชรไปคนเดียวนะครับรางวัลออกอันเดียวนะครับไม่มีคน6คิวนะครับผม โอเคครับ เรารู้นายโหด <laughs> เรารู้นายโหด เดี๋ยวพี่ไป reset โปรแกรมไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะ ล่าสุด
แคลนพี่ว่างมั้ยจากท่านยูมิเอ็น999
อ๋อว่างครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้ test คนแรกเลยท็อปนารูโตะนะครับ น้องเขามาตลอดอะเวลา clan เนี่ยพี่บอก นี่ว่างหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ test ครับ เดี๋ยว <coughs> ดื่มน้ำแป๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่ ดื่มน้ำแป๊บ เรียบร้อยมา เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ เปิดบินครับ ชื่อถูกต้องนะครับดื่มน้ำแป๊บ แล้วก็68เพชรครับวันที่11เดือน1 2021นะครับ โอเคครับ